คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นเพียงแนวทางและสถิติ ในการหาเลข สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกท่านนะที่ติดตามชมช่องสูตรหวยเซียหกนะจ๊ะ สำหรับในคลิปนี้แอดมินนำสูตรมาแบ่งปันกันอีกเช่นเคยค่ะท่านผู้ชม สูตรที่แอดจะนำมาแบ่งปันกันในวันนี้จะเป็นสูตรของเลขหนึ่งตัวเน้นๆนะคะ ใครที่ชื่นชอบเลขหนึ่งตัวเน้นๆลองเข้ามารับชมได้นะคะสำหรับสูตรนี้นะคะหนึ่งตัวเน้นๆใน สูตรนี้จะมาได้ทั้งบนแล้วก็มาได้ทั้งล่างเลยใครที่ชื่นชอบเลขในสูตรนี้ลองเอาไปจับคู่กับเลขอื่นดูนะคะ อาจจะได้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งหรือว่าอาจจะได้เลข สองตัวล่างตรงๆก็ได้เนาะะเอาไปรับชมกันได้สำหรับสูตรนี้เป็นงวดของประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นั่นเองก่อนอื่นเลยที่จะเข้าไปรับชมสูตรแอดมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะ ถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรง่ายสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้ค่ะและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเรา ได้ทุกๆวันชอบสูตรไหนสูตรอะไรแนะนำกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับสูตรนี้ถ้าพร้อมแล้วเราไปเริ่มการคำนวณในงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนค่ะ ก็สำหรับงวดที่เป็นตัวอย่างนะคะเดี๋ยวมันจะยกตัวอย่างให้ตั้งแต่งวดของประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปแล้วเราก็ไล่ไปทีละงวดนะคะจนถึงงวดปัจจุบันเลย สูตรเลขหนึ่งตัวนะจ๊ะ เราต้องเขียนคำว่าสูตรทุกครั้งเลยเนื่องจากว่าช่องของเราเป็นช่องของการแบ่งปันสูตรนั่นเองค่ะ เขียนเอาไว้แบบนี้เสร็จแล้วเราก็จะมาทำเลขคงที่กัน สำหรับเลขคงที่ในสูตรนี้มีแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะก็คือเลขบวกเก้านั่นเอง ทีนี้เราจะเขียนบวกเก้านะให้เหมือนกันทุกงวดเลย บวกเก้าที่เห็นนี้เป็นเลขของสูตรนะคะ สูตรไหนสูตรนั้นสูตรนี้เราใช้แค่เฉพาะบวกเก้าเท่านั้นค่ะ ถ้าใครชื่นชอบสูตรอะไรไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น ไม่ว่าจะเป็นเลขดับ ไม่ว่าจะเป็นหลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วยตรงๆ สองตัวบน สองตัวล่างนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาแนะนำแอดมินได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวมินจะมาทำในสูตรของงวดที่เป็นตัวอย่างกันก่อนนะ งวดตัวอย่างนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง พฤศจิกายนเป็นต้นไป แล้วเราก็จะไล่ไปทีละงวดจนถึงงวดปัจจุบันนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะนำ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำมาเป็นตัวตั้ง ท้ายรางวัลที่หนึ่ง แปดเก้าแปด ส่วนสองตัวล่างออก แปดเจ็ด ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตามสูตรนะคะ ให้นำหลักร้อยก็คือเลขแปดบวกกับหลักหน่วยบนคือ แปด และบวกกับหลักสิบล่างคือ แปด และนำมาบวกกับหลักหน่วยล่างคือ เจ็ด และ เจ็ด นะคะ หลักร้อยบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างนำผลลัพธ์ที่ได้บวกเก้า งงไหมเอ่ย เดี๋ยวจดอีกรอบหนึ่งนะคะ ให้นำหลักร้อยบวกหน่วยบนบวกสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกหน่วยล่างและนำผลลัพธ์ที่ได้บวกเก้าค่ะ เราดึงหลักร้อยมาก่อนนะ ก็คือเลขแปด บวกกับหลักหน่วยบนคือแปด บวกกับหลักสิบล่างคือแปด บวกกับหลัก หน่วยล่างสองครั้งคือเจ็ด เจ็ด แปด บวกแปด บวกแปด บวกเจ็ด บวกเจ็ด แปดบวกแปดบวกแปดก่อนนะคะ สามตัวนี้ เป็นยี่สิบสี่ เอาเจ็ดกับเจ็ดมารวมกันเป็น สิบสี่ ยี่สิบสี่กับสิบสี่รวมกันเป็น สามสิบแปด ให้เอาเลขแปดมาบวกกับเลขเก้า แปดกับเก้ารวมกันเป็นสิบเจ็ด สรุปแล้วเราก็จะได้เลขออกมาก็คือเลขเจ็ดตัวเดียวตัวนี้นะคะ ที่เป็นเลขหนึ่งตัว อาจมาได้ทั้งบนและล่าง ทีนี้เราก็ไปดูผลกันนะผู้ชม ว่าเลขของเราเข้าหรือเปล่า ผลของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนหรือว่า 3 ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง ออก หนึ่ง สี่ ห้า ล่าง สาม เจ็ด ตามสูตรมีเลข เจ็ด อ่ะตัวไหนมาเอ่ย หลักหน่วยล่างนะคะที่มาก็คือเลข เจ็ด หลักหน่วยล่าง ล่างออก สาม เจ็ด ค่ะ หนึ่ง เลขอาจมาได้ทั้งบนทั้งล่างคือ เจ็ด นะคะ ตามนี้เลย มาบนก็ได้ มาล่างก็ได้นะคะ ต่อไปเราจะมาหาสูตรในงวดถัดไปกัน สำหรับสูตรนี้ก็จะเป็นของงวดประจำวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นำมาเป็นตัวตั้งนั่นเอง ในงวดนี้นะคะ สูตรเลขตัวเดียวของเรานะคะ ง่ายมากๆนะคะ ตามสูตรแล้ว เราจะนำ หนึ่ง สี่ ห้า และ สาม เจ็ด เป็นตัวตั้ง เอาหลักร้อยมาตั้งก่อนเลยก็คือเลขหนึ่ง บวกกับหน่วยบน หลักหน่วยบนของเราคือ ห้า นะคะ บวกกับหลักสิบล่างคือเลขสาม บวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้งคือ เจ็ด และ เจ็ด เราจะได้เลขออกมาคือ หนึ่ง บวก ห้า บวก สาม บวก เจ็ด บวก เจ็ด เอา เจ็ด กับ เจ็ด รวมกันเป็น สิบสี่ ห้า บวก หนึ่ง เป็น หก บวก สาม เป็น เก้า เก้า บวก สิบสี่ เป็น ยี่สิบสาม เอาเฉพาะเลขสามมาบวก เก้า สาม บวก เก้า เท่ากับ สิบสอง ได้ หนึ่ง และ สอง เอาเฉพาะเลขสองแค่ตัวเดียวสำหรับ เลขหนึ่งเราจะตัดทิ้งไปนะท่านผู้ชมนะ สรุปเลขสองของเราคือเลขหนึ่งตัวอาจมาได้ทั้งบนทั้งล่าง ทีนี้เราก็จะไปดูผลกันนะผู้ชมว่าเลขของเราเข้าหรือเปล่า ผลของงวดประจำวันที่ หนึ่ง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท้ายรางวัลที่ หนึ่ง สอง ห้า สอง ล่าง สอง สอง ตามสูตรของเราก็คือเลขสองที่เป็นเลขหนึ่งตัวอาจมาได้ทั้งบนทั้งล่าง สรุปเลขของเราได้ เลขอะไรคะ มาเลขหลักร้อยหนึ่งเลขนะท่านผู้ชมนะ ตัวนี้ มาเลขหลักหน่วยบนด้วยอีกหนึ่งเลขคือสองเหมือนกัน และหลักสิบล่างค่ะสิบล่างของเราก็คือสองเช่นกันและหลักหน่วยล่างก็คือเลขสองเช่นกันเนี่ยตัวนี้นะคะสรุปแล้วเลขสองมาอยู่สี่หลักเลยนะท่านผู้ชมมาตั้งแต่หลักร้อยมาตั้งแต่หลักหน่วยบนหลักสิบล่างก็มาและหลักหน่วยล่างก็มีเช่นกันสามตัวท้ายออกสองห้าสองส่วนสองตัวล่างออกสองสองค่ะ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับสูตรของเราที่นำมาแบ่งปันกันในวันนี้นะคะเดี๋ยวมินจะทำเลขในงวดถัดไปกันเป็นงวดของประจำวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำสูตรไปพร้อมกันนะคะสำหรับสูตรนี้เป็นสูตรของเลขหนึ่งตัวเน้นๆหรือว่าเป็นเลขหนึ่งตัวที่อาจจะมาได้ทั้งบนและล่างนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาทำตามสูตรกันบนสองห้าสองนะคะและเลขล่างออกสองสอง ตามสูตรก็ให้นำหลักร้อยมาตั้งเลยค่ะหลักร้อยของเราเป็นเลขสองนะคะดึงมา ตามด้วยบวกกับหลักหน่วยบนหลักหน่วยบนของเราคือสองเช่นกันค่ะท่านผู้ชม นำมาบวกกับหลักสิบล่างคือสองนะคะและบวกกับหลักหน่วยล่างคือเลขสองตัวนี้นะคะแล้วก็บวกกับหลักหน่วยล่างด้วยก็คือเลขสองนะคะ สรุปจะได้สองบวกกันประมาณห้าครั้งด้วยกันนะคะสองบวกกันห้ารอบเท่ากับเลขสิบได้หนึ่งและศูนย์เอาเฉพาะเลขศูนย์แค่ตัวเดียวก็พอ นำศูนย์ที่ได้นะจ๊ะไปบวกกับเลขเก้า ศูนย์กับเก้ารวมกันก็คือเลขเก้านั่นแหละเนาะ เราก็จะได้เลขออกมาก็คือเก้าตัวเดียวนะคะที่เป็นเลขเด่นหนึ่งตัวของเรา ต่อไปนะคะเราก็ไปดูผลกันว่าเลขเก้าของเรานั้นมาหรือเปล่าเข้าหรือเปล่าบนหรือล่างนะคะ ท้ายรางวัลที่หนึ่งของสิบหกธันวาคมออกแปดเก้าแปดล่างออกห้าสองสรุปแล้วเลขเก้าของเรานะคะมาเลขบน และบนของเรามาเลขของหลักสิบบนนั่นเองนะคะท้ายรางวัลที่หนึ่ง แปด เก้า ห้ามาเก้าหลักสิบบนค่ะง่ายไหมคะ เป็นสูตรที่ง่ายๆนะคะได้หนึ่งเลขเน้นๆลองนำไปจับคู่กับเลขอื่นดูเผื่อว่าชอบในสูตรนี้นะคะ ต่อไปนะมินจะมานำทำงวดของประจำวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดไปพร้อมกัน ท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดนี้ออกแปดเก้าห้าค่ะส่วนเลขล่างออกห้าสองค่ะ สูตร เลข หนึ่งตัว บนและล่าง สำหรับในสูตรนี้ให้นำหลักร้อยบวกหน่วยบนนะจ๊ะ นำมาบวกกับหลักสิบล่าง และนำมาบวกกับหลักหน่วยล่างอีกสองรอบเลยนะ นำผลลัพธ์ที่ได้บวกเก้าค่ะ เราก็จะได้เลขหนึ่งตัวเน้นๆออกมา สำหรับหลักร้อยของเราเป็นแปดตัวนี้นะคะ ดึงแปดมาก่อนเลย ตามด้วยบวกกับเลขหลักหน่วยบน หลักหน่วยบนของเราเป็นเลขห้าค่ะท่านผู้ชม ตามด้วยบวกกับสิบล่างนะคะ สำหรับหลักสิบล่างของเราคือห้าตัวนี้ค่ะ และนำมาบวกกับหลักหน่วยล่างอีกสองรอบด้วยกัน หลักหน่วยล่างของเราคือสองและสอง ทีนี้เราก็ได้เลขครบแล้วนะคะ สำหรับเลขของเรามีแปดบวกห้าบวกห้าบวกสองบวกสอง อ่า ห้า ห้าก่อนนะคะ เท่ากับเลขสิบ สอง สองคือสี่ และเลขแปดของเราตัวนี้นะคะ บวกกับเลขสิบคือสิบแปด สิบแปดบวกสี่นะคะ เท่ากับยี่สิบสอง เอาเฉพาะเลขสอง สองมาบวกกับเลขเก้านะคะ สองมาบวกกับเลขเก้าเท่ากับ สิบเอ็ด สรุปแล้วเราจะได้แค่เฉพาะเลขหนึ่งที่เป็นหลักหน่วยตัวนี้เท่านั้น เด่นหนึ่งนะคะ เด่นเลขหนึ่งนั่นเองค่ะท่านผู้ชม ต่อไปเราจะไปดูผลกันว่าเด่นเลขหนึ่งของเรานั้นมาหรือเปล่า สำหรับผลของงวดประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ท้ายรางวัลที่หนึ่ง เจ็ดศูนย์หก และส่วนสองตัวล่างออกหนึ่งหก ตามสูตรของเรานั้นนะคะ เป็นเลขหนึ่งนะ หนึ่งมาไหมเอ่ย สำหรับเลขหนึ่งนั้นมาเลขของหลักสิบล่างจ้ะท่านผู้ชม สองตัวล่างของเราออกหนึ่งหก เลขหนึ่งมาหลักสิบล่าง นี่ก็เป็นสูตรที่นำมาแบ่งกัน เอ่อ แบ่งปันกันนะคะ สูตรของเราอาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างใครชอบสูตรไหนลองเอาไปตัดดูนี่คะ ช่องของเราแบ่งปันสูตรนะคะ อยากได้สูตรอะไรแนะนำแอดมินเข้ามาได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสูตรเลขหลัก ร้อย เลขหลักหน่วย เลขหลักสิบ ไม่บนก็ล่าง อยากได้หลักไหนบอกได้ อยากได้กี่ตัว สองตัว สามตัว สี่ตัว ห้าตัวนะคะ หรือว่าหนึ่งตัวแบบนี้ก็ได้นะคะ อยากได้สูตรอะไรสามารถคอมเมนต์แนะนำแอดมินเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นหรือว่าเลขดับก็ได้นะ เลขดับเราก็เอาไปตัดได้ เลขเด่นเราก็เก็บไว้นะ ตัวไหนเหมือนเลขเด่นเราก็เก็บไว้แค่นั้นเองนะคะ อ่า ทีนี้ในสูตรนี้เป็นสูตรของหนึ่งตัวอาจมาได้ทั้งบนและล่างเป็นสูตรเด่นค่ะท่านผู้ชม สูตรเด่นคือสูตรที่เราจะต้องเก็บไว้นั่นเอง และงวดนี้เป็นงวดของประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเก้า ถ้าพร้อมกันแล้วเราจะไปเริ่มการคำนวณไปด้วยกันนะคะ ขยับขึ้นมาด้านบนนิดนึงค่ะท่านผู้ชม ในสูตรนี้นะจ๊ะแอดมินจะนำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มาเป็นตัวตั้งเลยนะ บนหรือว่า สาม ตัวท้ายรางวัลที่ หนึ่ง ของเราออก เจ็ดศูนย์หก ค่ะ ส่วนสอง สองตัวล่างออก หนึ่งหก นะคะ เดี๋ยวเราทำตามสูตรไปพร้อมกันเลย เราจะนำเลข เจ็ด มาตั้งก่อนนะจ๊ะ ตามด้วยบวกกับเลข หก ค่ะ ตามด้วยบวกกับเลขหนึ่งค่ะ ตามด้วยบวกกับเลขหกค่ะ และนำมาบวกกับเลขหกค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เลขของเราออกมาแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับเลขของเรานั้นนะคะจะมีตั้งแต่ เจ็ดบวกหกบวกหนึ่งบวกหกบวกหกเราจับเลขทั้งหมดนี้มาบวกกันเลยนะคะเราจะนำเลขที่เหมือนกันนำมาบวกกันก่อนนะท่านผู้ชมนะสำหรับเลขที่เหมือนกันก็คือเลขหก สามตัวนี้นะคะ เป็นสิบแปด หกบวกกันสามครั้งเป็นสิบแปดบวกหนึ่งเป็นสิบเก้า สิบเก้าบวกกับเลขเจ็ดนะคะ เป็นยี่สิบหก เอาเฉพาะเลขหกแค่ตัวเดียวเท่านั้น และให้นำเลขหกมาบวกกับเลขเก้า หกกับเลขเก้าได้เลขสิบห้าค่ะ เลขหนึ่งด้านหน้าตัวนี้นะคะเราจะตัดทิ้งไปเพราะว่าเราไม่เอาเอาเฉพาะเลขของหลักหน่วยเท่านั้นนะท่านผู้ชมนะหลักหน่วยเท่านั้น สำหรับหลักหน่วยของเราคือเลขห้าแค่ตัวเดียวค่ะ ใครที่ชื่นชอบเลขห้าลองนำไปจับคู่กับเลขอื่นดูเผื่อว่าอาจจะได้สามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งตรงๆหรือสองตัวล่างตรงๆก็ได้เนาะใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยสูตรก็มีการแบ่งปันทุกๆงวดชอบสูตรอะไรบอกได้เลยสำหรับสูตรนี้มีท่านผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอยากได้เลขหนึ่งตัวแอดมินก็ลงสูตรให้ในคลิปนี้แล้วขอบคุณมากๆนะคะที่สอบถามกันเข้ามานะท่านผู้ชมนะ แล้วก็สูตรเนี่ยง่ายมากๆนะคะแค่ให้นำหลักร้อยก็คือเลขเจ็ดเนี่ยตัวนี้นะคะมาบวกกับหลักหน่วยบนหน่วยบนของเราเป็นเลขหกนะท่านผู้ชมนะตามด้วยบวกกับหลักสิบล่างสำหรับหลักสิบล่างของเราคือหนึ่ง และบวกกับหลักหน่วยล่างสองครั้งสำหรับหลักหน่วยล่างของเราเป็นหกนะคะเราก็ดึงหกมาเลยสองครั้งคือหกและหก จะได้เจ็ดบวกหกบวกหนึ่งบวกหกบวกหกเท่ากับยี่สิบหกนั่นเอง ทีนี้เราก็เอาแค่เฉพาะเลขหกตัวเดียวเลขสองตัวนี้เราไม่เอานะคะ นำหกที่ได้บวกกับเลขคงที่ของเราก็คือเลขเก้า หกบวกเก้ารวมกันเป็นสิบห้าก็เฉพาะเลขห้าแค่ตัวเดียวเหมือนกันเพราะว่าเลขหนึ่งข้างหน้าเป็นหลักสิบไม่เอาเอาหลักหน่วยอย่างเดียวนะจ๊ะได้เลขห้าออกมาก็ไปสรุปด้านล่างขยับลงมานิดนึงจ้ะ สำหรับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สูตรเลขหนึ่งตัวเน้นๆหรือว่าเลขหนึ่งตัวที่อาจจะมาได้ทั้งบนและล่าง ได้แก่เลขห้าค่ะ ได้ตัวนี้นั่นเองนะคะ ห้าอะไรดีเอ่ย ลองนำไปพิจารณานำไปประกบจับคู่กันเองนะจ๊ะท่านผู้ชม อาจมาได้ทั้งหลักร้อยหลักสิบ หลักหน่วยบน หลักสิบล่างหลักหน่วยล่างก็ได้นะประมาณนี้นะคะ นำไปพิจารณากันก่อนของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกเก้า อ่ะคลิปถัดไปอาจจะเป็นเลขดับนะท่านผู้ชมนะเลขดับก็ติดตามกันได้นะอาจจะเป็นเลขดับทั้งหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะคะที่แยกออกมาเป็นร้อยอย่างเดียว ดับหลักสิบอย่างเดียวดับหลักหน่วยอย่างเดียวประมาณนี้นะคะก็เข้ามารับชมได้เนาะในคลิปถัดไปอ่ะคลิปนี้เอมินก็ต้องขอลาไปก่อนก่อนจากการเอมินขอฝากไว้สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามาใหม่นะจ๊ะถ้าท่านชอบการคำนวณของเราชอบสูตรของเราสูตรได้ง่ายสูตรบวกอย่างเดียวเท่านั้นสามารถกดติดตามได้และอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกันด้วยเข้ามารับชมสูตรของเราได้ทุกๆวันชอบสูตรไหนสูตรอะไรแนะนำกันเข้ามาได้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนลาพบกันใหม่คลิปหน้าไว้ทุกท่านร่ำรวยโชคดีกันทุกคนเลยอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองให้ดีด้วยนะจ๊ะเราพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ